ไว้นี่มา
ตัวเดียวเขาขางนี่นวลนี่
ของพ่อใหญ่
เครื่องบ่ล่ะ
มันต่ำอยู่ดอก
ว่านมื้อใดเราเห็นพ่อจ่อยขี่รถออกไป
ก่อนนี่ไปเฮ็ดอิหยังให้เพิ่น
อืม
เห็นในบ้านน้องตะไคร้
อืมอืมไปเฮ็ดอันนั้นบ้านนั้นเนี่ย
เจอกันพอดีเห็นบ่
เห็นขี่จำจำรถได้บ่ขี่รถสวนอยู่ดิ บ่บ่ได้บีบแตรใส่
อืมเย็นดีบัดนี้เนาะเดี๋ยวมึงส่ง
อากาศดีเด้หม่องนี้
เมียนเด้อ มาหอดหนูก็หาวนๆเนาะ
เอาไว้บ่อยแล้วติ มันสิงที่นี่มันไม่โอ
เรียกว่าเป็นตาเอาไปอัน
คันมีโอนสิงบ่พ่อจ่อย
โอ้ยสิงเลยล่ะ
กับหมอนติ
แต่คนมาหาผมก็ ซุ่มกับรถมาไม่เมียก็ นำลงฟังเสียงโกนว่ามันเสียงอึ่งไป
เอา สวัสดีครับพ่อจ่อยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดพ่อจ่อย
เป็นยังไงเนาะ เอฟ ซี ของพ่อจ่อยงวดว่าหันหัวซักหัวขวมลง พ่อจ่อยก็ยังว่าเลขมันสิออกคือน้ำหมาหมากินสิ้นสองตอนก็ยังว่าอยู่ จักจักเสียว่าจังได
มาหามาหกเนาะพอ
เลขถืออยู่แต่ว่าหังเอาบ่ได้มันเป็นอีหยังคือเอาบ่ได้ซั่นเด้ พ่อจ่อยก็เหยียบมันขาวิดดิน อะไรจะทุนขึ้นก็ซ้ำบ่ถือแล้วให้ว่าหลุดรถไปงวดนี้ว่าหลุดเลย บ่ได้ งวดนี้แห้งฝันหน่อยครับ
อืมฟันครับบอกพ่อจ้อย
ฟันแข็งๆตีพอ
ฝันแขนแขนฝันว่าเอารถมอเตอร์ไซค์ของพ่อจ่อยนี่ไปเอาหน่อไม้ครับ ไปเอาหน่อไม้ กอเดียว หน่อไม้นี่เป็นกิมๆอยู่คือนิ้วมือเฮานี่
อืม
แต่ว่าบ่หกดิหน่อไม้ก่อนนั่น พ่อจ่อยก็ไปนั่งยิงย่ออยู่กับซับโอ้ซับเอากองเอลี่ซับเอาหน่อไม้น่ะ เก็บใส่ถุงปุ๋ยเก็บใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็มัด เอารถมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละแก่มา เอารถมอเตอร์ไซค์คันนี้แก่มา มาฮอดบ้านก็เอาลง โอ้มันคือโพดคือเหลียแท้หน่อไม้กอเดียวเอาบ่เบิดแหม เรื่องบ้านเดียว
ไล่แท่งไล่แท่ง
อยู่หน่อไม้เด้อพี่น้อง
อยู่กับหน่อไม้นั่นล่ะเลขแต่ว่ามันสิอยู่กับหน่อไม้หรือมันสิอยู่กับรถก็บ่รู้
หน่อไม้น้ำหยังน้อบาด พ่อจ่อยตีเรียบร้อยแล้ว
สิบหก เพิ่นว่าสิบหกตัวเดียวหน่อไม้
สิบหกตัวเดียวนอใหม่
อืม หน่อไม้
อืมเพิ่นตีเพิ่นตีพ่อจ่อยนี่เป็นหกว่าซั่น
พ่อจ่อยตี
อืม
พ่อจ่อยนี่ว่ามันสิออกอยู่รถ
ทะเบียนรถตรงกันบ่ล่ะพอ
แปดหกแปด
อืม
แปดหกแปด
เออเขียนเลย
คันมันลดมันก็สิเป็นเจ็ดหกเจ็ด
แปดหกแปดกับเจ็ดหกเจ็ด
แปดหกแปดก็จังจะเบิ่งว่ารถคันนี้สิมีอภินิหารบ่
สิโชคบ่ปีนี้ติ
สิโชคให้พ่อจ่อยบ่ คู่เทียนี่คันมันเป็นอีหยังนี่ เลขมันสิออกทันที แต่ว่ามันสิเป็นบ้าสิขึ้นสิลงทางใดเท่านั้นหรือมันสิออกแปดเก้าก็ว่าบ่ได้เด้อ คู่เทียมันออกแปดเก้าทุกเทีย
เพราะว่าแปดหก
เออแปดหก
อืมหกกับเก้า
หกกับเก้ามันตัวเดียวกัน <coughs> พ่อจ่อยก็เลยเอาเลขรถของพ่อจ่อยนี่ล่ะลง ตีอ้อมวนไว้เบิดแล้วอยู่หั่น
ขึ้นลงไว้อยู่นี่
แม่นแล้ว คันผู้ใดอยากซื้อหน่อย คันผู้ใดอยากซื้อหน่อยๆนี่ก็คือซื้อแปดหกตัวเดียว
แปดหก
แปดหกแปดตัวเดียวโคโล
แปด
เพราะว่าหนึ่งมันบ่ได้ตีเลยเพราะว่ารถนี่แก่หน่อไม้มาให้พ่อจ่อยเป็นถุงปุ๋ยมาฮอดบ้านแคม พ่อจ่อยยังคิดอยู่สองสองสองหม่อง รถกับบ้านเลขที่เฮียน
บ้านเลขที่ตัวใดพ่อ
บ้านเลขที่นี่สองห้าศูนย์ ซุ่มหนึ่งมันก็ออกไปเบิดแล้ว มันก็เหลือแต่ห้าศูนย์แล้วบ่ทันออก
อืม
แต่ว่าพ่อจ่อยฝันหน่อยอีหลีงวดนี้ฝันหน่อยแล้วก็ฝัน เป็นตาได้เงินได้คำ แต่ว่ามันสิได้บ่รถคันนี้สิเอาให้พ่อจ่อยได้บ่งวดนี่ เอฟ ซี ให้พิจารณาครับว่าหน่อไม้มันเป็นอีหยัง
อืม
แต่ว่าพ่อจ่อยนี่สับเอาหน่อไม้กอเดียวนั่นเอาบ่เบิด
บ่แม่นเลขที่เขาติพ่อ
ได้เป็นถุงปุ๋ย
บ่แม่นเลขที่เขาแล้วบ่
ได้เป็นถุงปุ๋ยแล้วนี่
แต่ว่าได้อยู่
ก็ยังเอามาบ่เบิด หน่อไม้กอเดียวแปลนๆหน่อไม้เป็นจิมๆกันคือจังนิ้วมือเฮานี่ เป็นจิมๆกันอยู่สับเอาหน่อนี่แล้วก็สับเอาสับเอาสับเอา
อืม
เอาง่ายๆ
หน่อไม้นี่สิซ้ำกันเบิด บ่มีหน่อสั้นหน่อยาว
อืมบ่แม่น บ่แม่นเข้าแล้วบ่เลข
สิค่าค่าฝ่ามือนี่ล่ะหน่อไม้สิเพียงกันจัดทัดเลยปลายมัน
อืม
อืม
เต็มเบิดอ้อมเบิดเลยกอไผ่
พอดีงามตัวนี้ หน่อไม้พอดีงาม
เออ พ่อจ่อยก็เลยว่าเอาคันมันนั่นอีหลีนี่มันสิออก เลขรถ เลขรถนี่แปดหกแปดผู้ใดอยากซื้อก็ คันอยากซื้อสองคู่ก็ซื้อแปดแปดนำครับ หาลังเทียมันเป็นบ้าหาลังเทียมันเป็นบ้า คันมันเป็นบ้าคันมันลดคันมันขึ้นมันลง คันตีหลายตัวหลายก็หลายตัว
อืม
เลขพ่อจ่อยนี่ยังมีคัดให้อยู่ครับคัดให้หน่อยๆใกล้มือเลขสิออกก็ได้แห้งหน่อยเลขพ่อจ่อยครับ เพราะว่าหนึ่งพ่อจ้อยนี่ อยากให้ เอฟ ซี ของพ่อจ้อยนี่ถือบัดทั่วโลกทั่วประเทศไทยให้มีความสุขครับ คนถือเลขนี่สิมีความสุขคักอีหลีครับ เพราะว่าหนึ่งเฮียบ่ออกครับ คันเลขบ่ถือเฮียออกหลายก็เฮ็ดงานครับ ผู้ใดซื้อหลายครับ แห้งหนักครับ ยามมื้อแลงมานอนข้างอินๆเลยครับ บินเลขก็อ้อมกินบ่ได้ครับ อืมนี่แหละ พ่อจ้อยเหยียบมันข้างครับว่างหันครับ ได้ทุนขึ้นพ่อจ้อยก็ยังว่าหลุดหลุดครับ พ่อจ้อยไปถือ สองหกหกสองครับ พ่อจ้อยซื้อ เก้าสองเจ็ดสองครับ พ่อจ้อยซื้อรัดไปว่างหัน ว่ามันสิออกเก้าสองแม่นมันเสียกออกหกสองเสียกปีนเอาหัวลงครับ
เลขฟันติพ่อ
ตัวอยากให้ออก บ่ออกตัวเจ็ดเก้ากับห้าเก้าออกซะเอางวดนี้เอา ออกดูเอา
ออกให้เบิ่งดูงวดนี้แม่นบ่
เออออกให้มันดูเอาเลขสองตัวนี่ บ่ซื้อจักบาท ศูนย์แล้ว
มันสิออกงวดศูนย์นี่ล่ะพ่อ
มันเฮ็ดคักโพดแหมครับเลขตัวนี้พ่อจ้อยเลขสองคู่นี่พ่อจ้อยซื้อเบิดหมื่นหนึ่งครับ
อืม
บ่แม่นเว้าเล่นครับ อ่า ซื้อเบิดหมื่นหนึ่งครับ
ครับ
เลขสามตัวห้าเจ็ดเก้านี่ก็ ห้าร้อยคูณสองร้อยครับ พ่อจ้อยยังบอกความเก่าอยู่ เก้าห้าเก้านี่ก็ห้าร้อยคูณสองร้อยครับบางหัน ให้มันออกซะครับงวดนี้ อ่า
มันสิออกน้ำก้นบ่เข้าใจ ออกน้ำก้นบ่
มันมักน้ำกลนเด้เนาะ
แม่นพ่อจ้อยย่านมันออกน้ำก้นครับ ก็ถือว่าให้มันออกซะ เลขพ่อจ้อยตัวมันสิออกงวดนี้เด้อ
เท่าไรล่ะพ่อ
น้ำโศกน้ำลาไม้พ่อจ้อยน้ำแง้วอยากน่ากินไม้พ่อจ้อยอยู่ดากรถพ่อจ้อยคือแปดหกแปดครับ
อืม
ตัวเดียวตัวเดียวโคโลบ่ได้ตียาก
ตัวใดก่อพ่อจ่อย
แปดหกแปดครับ แปดหกแปดนี่มันสิออกอีหลีบ่ รถสิมีอภินิหารบ่รถสิหักพ่อจ้อยบ่ครับในงวดนี้
อ่ายก จักหน้อยนะครับพ่อจ่อยยกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งหน่อยแม่นบ่
เอาเอาเด้อ ไปน้ำพ่อจ้อยครับ ผู้ใดไปน้ำพ่อจ้อยนี่ คันผู้ใดมีทุนหน่อยงบหน่อยครับ ผู้ใดซื้อเลขซุยหน้าซุยหลังเฝ้ามา มันสิเบิดปีทิมซื่อๆดิ มาถามพ่อจ้อยว่ามันเป็นหยัง เป็นจังไดไป